สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำที่ สาม นะคะธันวาคมนะ คุณได้ The Strength นะคะ เขาได้เป็น The Lover ที่กลับหัวนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีการตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ เป็นเรื่องสำคัญนะนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับความเข้าใจกันสำหรับคู่รักคู่ไหนที่มีปัญหานะคะ หรือว่าเป็นคู่สมรสกันเนี่ยนะ จะมีการตัดสินใจจากฝั่งแฟนคุณ แล้วก็ตัวคุณก็จะยินยอมนะคะ เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาตัดสินใจนะ ก็เป็นการประนีประนอมกันนะคะ peaceful resolution ก็คือร่วมกันนะ มีส่วนร่วมนะคะในการตัดสินใจทั้งคู่เนาะ Worth waiting for นะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณสองคนนั้นรอคอยนะ ให้ความสัมพันธ์มันลงตัวนะคะ ส่วนคู่ไหนที่ยังไม่ได้มี commitment นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้า หรือว่ามีตัวเลือกเข้ามานะ หรือว่าอาจจะเป็นการเลือกระหว่างความรักแล้วก็สิ่งอื่นงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ ทางฝั่งแฟนคุณเขาก็จะตัดสินใจที่จะให้ความสำคัญนะ กับความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็คุณก็จะสมหวังนั่นแหละนะ มันเป็นการตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ เขาก็จะเลือกคุณแล้วก็โฟกัสมาที่ตัวคุณนะ หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ มันก็จะคุ้มค่านะคะที่คุณได้รอคอยเขานะ